สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้มาติสิเฮ็ด Q&A เด้อครับ
สวัสดีครับ Q&A แปลว่าหยังมาติน
มันก็แปลว่าอิหยังก็ตอบ
ถามแล้วก็ตอบเออภาษาอังกฤษแปลว่าหยัง
ถามแล้วก็ตอบ so question and answer มันก็แปลว่าทางคนถามมาตินอิหยังอยู่ทาง Facebook แม่แม่นบ่มาติก็สิตอบอยู่นี่
อือฮึ
โอเค
อันมาตินชื่อว่าจังใดคะ
ชื่อว่ามาตินครับ
พี่มาตินอายุเท่าไหร่คะ
15 ปีครับ
อืมมาตินสูงเท่าไหร่คะ
174มาตินว่ามาตินบ่ค่อยรู้
มาตินมีแฟนหรือยัง
บ่มี
ทำไมไม่มีคะลูก
แม่บ่อยากให้มาตินมีแฟน แต่ว่าถ้ามีผู้หญิงผู้ใดหน้าตาดีๆอยากเป็นแฟนมาตินมาติก็ อิหยังจั่งซั้น
เอ้าผู้หญิงหน้าตาดีหมดซุคนล่ะลูกบ่มีผู้ใดผู้ร้ายดอกครับลูกมาตินมักอากาศมาตินมักอากาศอยู่เมืองไทยหรืออยู่นอร์เวย์ลูก
ครับ เมืองไทย แต่ว่าเมืองไทยมันร้อนร้อนเบิ่งคือจั่งอากาศตอนนี้มันดีดี
จ้ามาตินคือบ่เล่นเฟซคะ
บ่อยากมาติมี Instagram พอแล้วครับ
มันหลายแล้วลูกเนาะปวดหัวเออมาตินอยากทำงานอะไรคะในอนาคต
ก็
i fremtid ในอนาคตอยากเฮ็ดงานอิหยังลูก
อยาก modell แปลว่าหยัง
เป็นนายแบบติลูก
เป็นนายแบบครับ
นายแบบมันบ่แม่นงานประจำมาตินว่ามันแต่อยากเฮ็ดงานนำมันคือบ่ปะบ่แม่นบ่
ครับแล้วหรือว่ามาติเป็นนายแบบหรือว่า movie star
เบื่อแล้วเอ้ยลูกเอ้ยกึมเอ้ยเอามือลงลูกอืมอ้ายกึมเคยร้องไห้บ่
บ่
เคยบ่เวลาเคยร้องไห้อิหยังที่เฮ็ดให้มาตินร้องไห้เอ้า
ยามมาติเกิด
<laughs> ยังแม่บ่ให้กินนมติ <laughs> เบิ่งแล้วมีวิดีโออยู่ตอนที่แบบว่าให้มาตินกินนมมาตินร้องไห้ของขวัญวันเกิดมาตินอยากได้อะไรคะลูก
มาติต้องคิดมาติอยากเอาโทรศัพท์ใหม่หรือ
ติโอ
ว่าอิหยังหรือว่าทีวีใหม่หรือว่าอันที่มาติอยากเอาที่สุดก็คือห้องของเจ้าของ
อ๋อก็มีแล้วบ่แม่นติลูก
ห้องใหญ่ๆแหม
โอ้ของใหญ่ๆสั่งใหญ่ๆลงไปอยู่ข้างล่างนำเขาพุ่น
อ๋อมาติอันนั้นแหละถ้ามาติได้นะมาติก็สิดีใจหรือเงิน เงินมันดีที่สุด
<laughs> ห้องบ่ใหญ่ติลูกเออเอาไปเนาะมาตินชอบผู้หญิงแบบไหนคะ
ซุคนแหละ
อืมสู้แบบ
ซุแบบแล้วก็
แต่ว่า
แต่ว่าคนที่มีหัวใจดี
ขอให้เป็นคนดี
ขอให้คนเป็นคนดี
เออนั่นล่ะลูกมักผู้หญิงเที่ยวบ่ลูก
แต่ บ่
มักผู้หญิงกรีดกราดจี้กึ้งกรีดสิบ่
บ่ บ่มักเลย นั่นเป็นผู้หญิงที่มาติบ่ค่อยมัก
เคยไว้อย่างผู้หญิงแบบนั้น
แรด บ่แม่นนะ
<laughs> มักบ่แบบนั้น บ่มักติลูก
บ่
มาร์ตินเคยมีผู้สาวบ่คะ มาร์ตินมีแฟนบ่ก็ครับ
บ่ครับ
บ่ทันได้มีเด้อ
บ่ทันได้มี แต่ว่ามาติเคยมีแฟนยามมาติเป็นเด็กโดนมาแล้ว
5 ขวบ
อืม
<laughs> อยู่อนุบาล
หก
แล้วแกมาร์ตินครับ <coughs> มาร์ตินหนักเท่าใดลูกตอนนี้
บ่รู้
50ไปลูก พอไป
บ่รู้
หนักหลายอยู่เด้เนาะ
อืมพอ
มาร์ตินมากินอีหยังจ้ามาร์ตินชอบกินอะไรคะลูก
ตำบักหุ่ง KFC
อิหยังอีก
แต่มาติมีตำบักหุ่งแล้วก็ KFC มาติก็พอแล้ว
ออม
อ๋อก็มักแต่ว่า KFC มันอร่อยอร่อย
มาตินมากินตำบักหุ่งเด้อครับเด้อ
ครับ
อัน ไอ้มาร์ตินเคยมีผู้สาวจักคนจ้า
อืมบ่ค่อยหลาย
<laughs> บ่ค่อยหลาย มาร์ตินสอนภาษานอร์เวย์ได้บ่ครับ
อิหยังครับ
สอนภาษานอร์เวย์ได้บ่
แปลว่าหยัง
สอนภาษานอร์เวย์ให้เพิ่นได้บ่
อ๋อ อืมมันยากโพด
<laughs> จะกลับไปไทยไหมคะลูก
มันก็อยากกลับไปอยู่
มาร์ตินครับ มาร์ตินมักผู้หญิงหรือมักผู้ชาย มาร์ตินมักผู้หญิง
ผู้หญิงตั่วเนาะ
<laughs>
จักว่าถามเฮ็ดอิหยัง
มาร์ตินมักผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงตั่วเนาะ
มักผู้หญิงตัวเนาะครับ
ครับ
เบาครับน้ำลูก ชอบมาร์ตินบ่แม่นเกย์เด้อครับมาร์ตินมักผู้หญิงเด้อครับ
เคยคิดว่ามาติเกมตอนนี้มาติ
<laughs> มาร์ตินเล่นเล่นเล่นมักเล่น Facebook หรือเล่น IG ลูก
IG ครับ
IG นะคะ
มาติบ่มีเฟซบุ๊กแหม
ถ้ามีคนอยากให้มาร์ตินไปเป็นดารามาร์ตินไปบ่ลูก
ว่าแต่เขาเอาเงินให้มาติมาติก็ไป ครับ
ที่มีคันถ้าไม่มีคนให้มาร์ตินไปเป็นดารามาร์ตินไปเป็นบ่ลูก
ไปตั่วเนาะครับ
เออ น้องกึมรอหลาย
ขอบคุณครับ
มาร์ตินจะไปเมืองไทยกับครอบครัวไหมครับ
อืมก็ไปตั่วเนาะครับ
มาร์ตินเป็นคนจังหวัดใด
ขอนแก่น
<laughs> กับอำเภอหยังลูก
บ้านเสือเฒ่า
ไปบอกเพื่อนที่ยังอำเภอบ้านไผ่ อยู่บ้านไผ่
เอาอำเภอไปว่าอิหยังมาติก็บ่รู้จะมาถาม
อยู่บ้านไผ่ครับบ้านไผ่
บ้านไผ
ถ้ามาตินกลับเมืองไทยเพิ่นสิเอาดอกไม้ไปให้อยู่สนามบินโอเคบ่ครับลูก
แต่มีหลายคนเฮ็ดหยังสมาธิก็สิดีใจบักคักเลยครับ
เตี่ยเอ้ย
มาขอนแก่น
ไปหามาตินอยู่บ้านคอนไพขอนแก่นเนาะลูกเนาะ
เอามาแต่สิอยู่สดาสสบานอิหยังเกาะ สนาม
สนามบิน
สนามบินอยู่ขอนแก่นมาหามาตินเด้อครับ
เอ้ ย มาตินชอบผู้หญิงไทยไหม
มักแต่นะครับ
มักผู้หญิงไทยคือมักผู้หญิงฝรั่งลูก
ทั้งสองคน
ทั้งสองอย่างมักคนดำบ่
มัก
มักเมิดมันบ่ลูก <laughs> มันจะเป็นคนดีเนาะ
มัก เออครับ
มาตินจะเป็นดาราจริงไหมครับ
อยากเป็นตอนนะครับ
สิแสดงหนังได้บ่ล่ะลูก เฮ็ดได้บ่ล่ะครับ
เฮ็ดได้อยู่
<laughs> เอ้ย
บ่รู้
มาติน อ้ายกึ่มมึนบ่
บางแถว
ดื้อมึนแห้งบ่ลูก
บางแถวก็มึนแฮงแต่ว่ามันโอเค
มักคนลาวบ่ลูกมักคนประเทศลาวบ่
มัก มักหมดล่ะ
<laughs> มาตินชอบเล่นกีฬาอะไรลูก
Parkour ทันคนหัวเป็นหยัง แบบว่าขึ้นไปหลังคาอิหยัง
ก็แล้วก็โดดลงมา
กระโดดลงมาขึ้น
<laughs> เอาหัวลงเรือค่ะ
เอา เขาเอาบินขึ้นไปหลังคาอิหยังจั่งซั้นมันสนุกสนุกมันแต่บ่รู้ว่าเป็นหยัง
มันก็ปีนกับปีนกับโพดไปปีนหลังคาตำรวจนั่นมาตินเฮ็ดได้จังใดมาตินกล้าได้จังใดไม่ถามแน่มาตินงงขนาดเลย
อืม มันมาติก็บอกแล้วบางเทื่อมันติเงินมึน
เพลงโปรดของมาตินเพลงอะไรลูกเพลงที่ชอบเพลงที่มาตินชอบเพลงหยังลูกครับ
บ่รู้
มาตินมักเพลงอิหยัง ฮิปฮอปจังซี่มักบ่
มัก
แม่ได้ยินแต่เสียงมาตินร้องเพลงยามมื้อเช้าเบิ่ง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 ตึงเบิ่งบุ้งบึงตึง มาตินสักมือติลูกสักมือบ่
บ่
ใส่ดูหลังมือน่ะมันอีหยังอยู่หลังมือนั่น ปากกา
ปากกาอันนี้เขียน
<laughs> บ่ได้สักครับ แล้วก็ มาตินชอบผู้หญิงประเภทไหนชอบผู้หญิงจั่งใด
หมดคนมาติยังบอก
หลายคำถามคล้ายๆกัน มาติน น่ารักจังเลยมาตินมักผู้หญิงอ้วนๆบ่
อืมครับว่าแต่หัวใจดี
<laughs> ตอนท้องแม่กินหยังตอนท้องแม่ตอนแม่ท้องมาตินติแม่มากินแฮมเบอร์เกอร์ <laughs> กินแฮมเบอร์เกอร์กับไอติมมักแห้งต้องกินซุมื้อ
เอายามแม่ท้องนำผู้ใดแม่มักกิน หยังเกาะ
แม่กินแฮมเบอร์เกอร์ตอนที่แม่ท้องมาตินตอนมาตินอยู่ในท้อง
แต่ว่า ดิน
มากิน <laughs> มาติน
มาติมาสิมาสิเอาอิหยังนี่ดิน
พี่มาตินชอบใส่เสื้อผ้าสีอะไรคะสีนี่แหละ
อืม
แต่แม่มาใครใส่สีขาวแม่ว่ามาใครใส่สีคำ
เออ มาตินบ่มีเงินมาติก็ซื้อสีขาวบ่ได้สีขาวมันแพง
บื้อแพงข้างนอกเต็มตู้อยู่มึงยังมาบอก
เต็มตู้แต่ว่าอันใดสีขาว
<laughs> นี่เด็กกันแล้วค้างสีดี ทำไมมาตินไม่เล่นเฟซครับ
มันเยอะโพดมาแต่ว่าเล่น IG ก็พอแล้วครับ
ให้แม่เอาเฟซเอาแต่เฟซแม่กับพ่อแห้งแล้วเนาะลูก
ครับ
<laughs> แต่ขนาดมี IG ก็ยังบ่เล่นอยู่มาตินน่ะ
เอามาตินโพสต์รูปลงเนี้ยมาตินอยู่นำหมู่ครับ
เอ้ยแต่ว่าติดตามมาตินได้ในเฟซแม่นะบ่ลูก
อืม
เฟซส่วนรวมเนาะ <laughs> มาตินอายุ15นะคะตอบแทนคุณลูกค่ะ
ครับ
กลับไทยเดือนมิถุนายนนะจ๊ะ บ่อยากเป็นดาราบ่อยากเป็นดาราติมาตินมันถาม
เอา มาติอยากเป็นตัวเนาะผู้ใดอยากเอามาไป
<laughs> อยากเป็น
เอาถ้ามีคนไทยอหย่างเงี้ยสั่นโทรมาหาแม่หรือว่าหยังส่งมาอีเมลแล้วมาติน เออข่อยมีเสื้อผ้าสวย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 
อันนี้ก็บอกไปละ
ให้เธอใส่ แล้วก็ มาติก็สิใส่แล้วก็มาติก็สิบอกว่าผู้ใดเป็นคนส่งให้
โอ้สิให้แฟนคลับส่งเสื้อผ้ามาให้บ่ละครับบ่เล่น
อิหยัง เอาสปอนเซอร์
โอ้สปอนเซอร์ผู้ใดสิเป็นสปอนเซอร์ติดต่อมาตินได้เด้อ
ครับ มาสั่นมาส่งอีเมลแทนคนบ่ต้องส่งเงิน
บ่เอาเงินนะลูกเนาะ
ส่ง ส่งอิหยังส่งเสื้อผ้าอิหยังเงี้ยสั่นมาติ
ส่งของขวัญติลูก
ครับแล้วก็มาติก็สิ แบบว่า ใส่มันแล้วก็ลงอยู่ทาง IG
ปะเธอสิส่งมาเฮียนเฮานี่ติ
ครับ แล้วก็มาติก็สิ
มีคนถามแม่อยู่เด้ว่าคุณแม่ครับถ้าเกิดจะส่งของขวัญให้มาตินส่งได้บ
โอ้มาติอยากอีหลี
่ เอาอยู่ติ
เอา
เพิ่นสิบ่ว่าขอทานติลูก
เอามันสิขอทานอิหยังถ้าเขาอยากส่งเขาก็ส่งถ้าเขาบ่อยากส่งผู้ใดสิไปว่า แต่เอา
ลูกฉันก็ได้
ถ้าคนว่ามาติขอทานจักว่าสิเว้าเฮ็ดหยังถ้าคนบ่อยากส่งก็บ่ต้องส่งแต่ว่าถ้าคนอยากส่งก็ส่ง
มาตินมีเสียผ้ามาตินสิให้เขาเจ้าคืนบ่เสื้อผ้าที่มาตินใส่มาแล้วมาตินให้บ่
เอายามมาตินอยู่ไทยแลนด์ถ้ามาตินไปอิหยัง
มาตินสิเอาเสียบมีคนบอกขอเสื้อมาตินได้เป็นที่ระลึกได้บ่จังซี่มันลูก
ไป เออเดี๋ยวมาติสิไป ถ้ามาติไปไทยแลนด์แล้วก็มีหลายคนมาติก็สิอาจสิไป
เอาเสื้อผ้าให้ติเด้อ
ครับ
เปลี่ยนกันแม่นบ่ลูก
หรือว่าอิหยังมาตินสิหาอิหยังให้ของขวัญ
โอเค อัน
อาจจะเป็นเบอร์โทรของมาตินเด้อ
เบิดแล้ว <laughs> เบิดแล้วเบิดแหลดหน่อยเอ้ย เป็นหยังมาตินคือบอกอีสานได้แต่ก่อนมาตินบอกอีสานบ่ได้เด้อจ้ามาตินพูดแต่ไทยนะคะมาตินพูดอีสาน
ตอน ตอนมาติน6 ปีมาตินว่ามาตินก็ แม่ก็แบบว่าสอนมาตินอีสานมาตินก็ ชอบอีสานเยอะกว่ามาตินก็เลย ไม่ค่อยพูดไทยครับ
พูดไทยแล้วเก็บกกลิ้นนะลูกเนาะ
ตอนมาตินพูดไทยมาตินก็ Blande แปลว่าหยัง
ผสมผสานกัน
ก็
ผสมกัน
ผสมกันกับอีสาน
ก็มันก็เลยทำให้เกิดปฏิกิริยาเจ็บกกลิ้นนะลูก
กับลาว แต่ว่าบางเที่ยมาติก็ยามมาติเว้าไทยมาติก็แบบว่า ผสมกันนำลาว
มักลาวมักอีลาวมากกว่านะลูกเนาะมักลาว
มาติก็มัก ครับ เว้าง่าย
บอกง่าย อัน ไอ้มาตินใหญ่มาจาก ไอ้มาตินใหญ่มาอยากเป็นหยังเอาโทรศัพท์ลงครับ
มาติใหญ่มาติก็อยากเป็นดารา
เออลูกเอ้ย อัน ไอ้มาตินขึ้นรอแท้
ขอบคุณครับ
ไปยังขึ้นรอแต่เพิ่นถามไปยังขึ้นรอแท้กินข้าวกับอีหยังขึ้นรอแท้
บางเที่ยยามมาติบ่มีเงินมาติก็บ่กิน
เอา
ยามมาติอยู่ของอยู่นำหมู่แต่ว่ายามมาติมีเงินมาติก็กิน
ไอ้กึมมักเว้าสาวอีสานหรือสาวฝรั่งจ้า
หยัง
มักสาวฝรั่งหรือมักสาวอีสาน
ต้องสองคนแหละ
ทั้งสองอย่าง
ต้องสองอย่างครับ
เออ อัน กลับเมืองไทยแล้วอยากไปเที่ยวอยู่ไสลูก
ไปเที่ยวอยู่ไสก็ได้ว่าแต่เขามี shopping center แล้วก็เขาก็มี KFC มันพอใจ
มักหลาย KFC
ว่าแต่
อยากกินที่ให้ติลูก
เขามี หม้องที่เขาขายอิหยังเบิดซุอย่างแล้วก็มี KFC มันสิพอใจมันสิก็ดีใจ
อยากกินแต่ KFC แห้งแม่นบ่ลูกโอ้ยแต่เดียวตนแท้
อยากไปซื้อของนำ
ครับ อันเป็นหยังไอ้มาตินคือบ่มักอัดรูปใน IG นะครับ
เพราะมันจะบ่ได้อยู่นำหมู่ซุมื้อ ยามมันแต่อยู่นำหมู่เราก็ไปถ่ายรูปมันแต่ก็ลง
หมู่ถ่ายรูปสวยกว่าแม่แม่นบ่
ครับ เราก็ออกไปอิหยังจั่งซั้น
เออ อันบัดทีนี้อัน มาตินน่ะมาตินอายุเท่าใดอีกกว่าเขาถามหลายคนแล้วสูงเท่าไหร่คะ
ครับ มาติ15 ปีแล้วก็สูง174
ปีนี้ก็16แล้วเดือนมิถุนาก็16เนาะลูกเนาะอีก 4เดือนก็16
ครับ
10 4เดือน5เดือนก็16ปีแล้วครับ
ยามมาติไปไทยแลนด์มาติก็16 ปี
อือหือ คันถ้าไอ้มาตินมาบ้านไปหาไอ้มาตินได้บ่
ฮะ
คันถ้ามาตินไปเมืองไทยแล้วไปหามาตินได้บ่ครับไปเล่นนำมาตินได้บ่
อ๋อ ก็ไปได้แต่ว่าถ้าคนเห็นมาตินแล้วก็มาติอยู่ไทยแลนด์มาติก็ถ่ายรูปนำก็ได้
<laughs> กินข้าวนำกันนะลูกเนาะนั่งกินตำบักหุ่งนำกันเนาะ
กิน KFC ก็ได้
โอเคลูก ตอนนี้ก็เวลา10กว่านาทีแล้ว
แต่
ครับ เดี๋ยวมื้อรุ่นเดี๋ยวเฮามาอัดต่อแม่นะลูกเนาะ
อืม
เดี๋ยวเฮาไปไลฟ์สดจัก
เฮาก็อาจต้องบอกว่า เขาสิส่งของมาให้เฮาเฮ็ดจั่งใด
เฮาก็ต้องเบิ่งว่ามีผู้ใดที่อยากส่งของมาให้มาตินบ่รู้ว่าแม่นว่าเฮาสิให้ที่อยู่ผู้ใดก็ได้เด้อค่ะ
ครับ เอา คือจั่งคนยูทูบเบอร์เขาก็แค่เอา postcode ของเขาแล้วก็ คนก็ส่งมา
ติ
ครับ
เออเอาสวัสดีครับก่อนลูกเดี๋ยวเฮา
โอเค สวัสดีครับแล้วก็เฮาก็สิเจอกันอีก บ่ฮู้จักมื้อ
เร็วๆนี้แหละ
มันสิลองเร็วๆแต่ว่ามันสิบ่ฮู้
จะฝากไปได้ครับนั่งก่อนครับ
เอาเป็นหยัง
สวัสดีครับรอๆกัน
เอาสวัสดีครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่มาเบิ่งวิดีโอมาติมาก็มักอีหลี
ถ้ารอถ้ารอ มาติน <laughs>
มาจะไปดีกว่า